เลือกมา your your work นี่เป็นงานของเรานะครับ ตัวนี้มันจะระบบมีแนะนำ ในคำถามที่ทาง instructor ผู้สอนส่งให้เราก็จะเห็นเขาเขามีคำสั่งแล้วก็มีภาพมีวิดีโอ ข้างล่างนี้เป็นคอมเมนต์นะครับ ไม่ใช่ที่ส่งงานที่ส่งงานอยู่ตรงนี้ครับ มากด add ตรงนี้นะครับ ถ้าส่งเป็นไฟล์กดไฟล์ ถ้าส่งเป็นลิงก์กดส่งลิงก์นะครับ สมมุติว่าจะส่งลิงก์ของ ยู อาร์ แอล นี้เข้าไปในงานนี้นะครับ ว่าเขาให้ทำ ซี วี อ่าสมมุติว่าพี่เชษทำ ซี วี เป็นเว็บไซต์ของตัวเองเลย ไม่ได้ไปใช้ ซี วี ของที่อื่นนะครับ ก็ใส่ ยู อาร์ แอล ของเราเข้าไป ในนี้สามารถส่งเป็นไฟล์เอกสารนะครับ หรือส่งเป็นลิงก์นะครับ ได้หลายอย่าง แต่อย่างตัวอย่างนี้เขาส่งเป็นลิงก์ไปให้นะครับ เสร็จแล้วนี่ก็จะอัปเดตข้อมูลแล้วก็กดกด turn in ก็เป็นการส่งงานนะครับ ในระบบนี้จะมีตัวบอกไว้ด้วยว่าให้กดหน้าไหนอะไรยังไงกด turn in นะครับ เพื่อส่งงานอ่าเราก็ส่งงานคืนมาให้ instructor หรือผู้สอนคุณครูของเราแล้วตอนนี้กดที่ชื่อวิชากลับมาหน้า main นะครับ หน้า main stream ก็จะเป็นกระดานข่าวหน้า classwork ก็เป็นเนื้อหาบทเรียน แล้วก็หน้า people ก็จะเป็นเห็นชื่อเพื่อนๆ เห็นชื่อของผู้สอนนะครับ แต่ละท่านได้นะครับ ก็เป็นอันจบวิธีการเข้า Google Classroom นะครับ ท่านใดมีข้อสงสัยสามารถที่จะเขียนคอมเมนต์มาถามข้างใต้กันนี้ได้นะครับ ขอบคุณครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ และกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ